เจ็ดแปดก็ลองสิตึตึตึ ก็จะ ปัดมือออกไปเลยฟะ เวฟ ปะดะปะดะปะดะปะหนูยืนร้องเวสไลด์ ฟื้บ วางขาคู่แล้วสไลด์กลับฟื้บ พลิกตัว สไลด์สไลด์และหัน โอเคจะเป็นก็ลองสิจ้านะจ้ามันจะไปยากอะไรทำไมได้ลองสักที ก็ลองก็รู้หนูหนูดีดนิ้วฝั่งนู้นรู้ เหมือนมองมาทำแล้วทำดันหลังนิดนึงรู้ เวทำด้านซ้ายรู้ นะ จ๊ะ แล้วกลับมาขวาอีกทีหนึ่งไม่ลองไม่ ขอข้างล่างก่อนดีกว่าไม่ลองไม่รู้ บน และบน
แล้ว
เหมือนกันหนูไม่ต้องหนูไม่ต้องเอามือไงมือไหนร้องก็ไม่ต้องใช้ ไม่ลองไม่รู้นะ จ๊ะ หนูทำด้านเดียวเขานะ เวทำเหมือนพี่ไม่ลองไม่รู้ นะ หนูไม่ได้ร้องไม่ลองไม่รู้นะ จ๊ะ พยายามวิธีนี้ไม่ใช่วิธีดีดนิ้วแบบนี้นะมันวิธีแบบ ใช้หัวไหล่เออแขนจะตึงห้าหกเจ็ดไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ แล้วค้างก่อน ดึงเข้ามา แล้วเวทำชะดาดาดาแอนแอนหน้าอกไปข้างหน้าแล้ว ขาตึงด้วยขาตึง ตรงนี้ มันจะดูหน้าหมันไส้อะแล้วดูดัดจริตดัดจริตหน่อยอะมันจะดูแบบ <laughs> หนูไม่ต้องหนูร้องไม่ไหว ต้องบิด แล้วบิดบิดบิดดันไปด้านเดียว โอเคเอาใหม่ห้าหกเจ็ดแต่แรกห้าหกเจ็ดแปด ลองสิจ้านะจ้ามันจะไปยากอะไรทำไม แอนสะโพกแล้ว เอ็นตัวลงนิดนึงไรทำไม ไหวปะร้องไหวไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ลองสิจ้านะจ้ามันจะไปยากอะไรลองไปเลยมันต้องดันสะโพกหรือทำยากอะไรทำไมได้ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ้า ต้องทำให้อันนี้ต้องคม รู้นะ จ๊ะ แล้วหนูดึงล่ะจะชื่อจะชื่อเออเธอจะชื่อจะชื่อจะชื่อ ทำทางนี้ด้วย
หนูต้องทำ
ยากไหม
ยังไงนะ
อ่ะทำอย่างนี้ก่อน เหมือนแบกอะไรอยู่แอนไปข้างหน้า แล้วสะโพกไปทางซ้ายเอาศอกมาใกล้ๆสะโพกเข่าตึง แล้วหนูด้านเราจะเน้นขวาไป ขวาและขวาและขวาและขวา มันจะไม่ใช่แค่แบบปักปักมันคือการแบบโค้งแล้วมันเอาตูดทาเช็ดอะไรอยู่อะ จะจะต้องแอนนะ อย่ากระแทกอย่ากระแทกจะชื่อจะชื่อจะละดะทาดะทาดะทาสี่ที เบาๆไม่ต้องทำแรงทำเบาๆให้ดูน้ำมันไส้
รำคาญตัวเองมากค่ะดูในกระจก
มันจะดูเป็นท่าแปลกๆอย่างนี้แหละอ่ะเอาใหม่ห้าหกเจ็ดแปดลองสิจ้า นะ จ้า มันจะไปยากอะไรทำไมได้ลองสักที ไม่ลองไม่รู้ล่างก่อนไม่ลองไม่รู้นะจ้าจะชื่อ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 จะที่นี้เป็น feel กลับมา ชื่อจะชื่อจะชื่อจะที่นี้ทำท่าเดิมก็ลองสิจ้า นะ จ้ามันชื่อจะชื่อจะจะชื่อจะชื่อจะชื่อ รักกันเลยพี่ไม่เคยอ้อมค้อม แต่น้องก็มาใกล้ๆสักที หนูร้องอย่างเดียวไม่ต้องเต้นแล้ว ฉันจะทำรักกันเลยที่ไม่เอ่ย
กำลังจะบอกว่า เท่าที่หนูลองร้องเมื่อกี้นี้ เต้นไปด้วย ร้องไปด้วย ยากมาก
ยาก
เพราะคีย์มันปรับสูง
เราเรารู้สึกว่า คนที่ร้องอาจจะต้องเต้นแบบตอนท่อนฮุกตัวเองค่ะอาจจะต้องเต้น drop เลยอ่ะ
คือถ้าคนไหนร้องอาจจะต้องไม่เต้นเลย
ไม่ไม่ใช่ค่ะเต้นแต่ว่าคงต้องเต้น drop แบบ
เต้นแต่เต้นเบา
แบบ drop กว่าเพื่อนเลยอ่ะเพราะไม่งั้นตายแน่นอน
แน่นอนแน่นอนดอกกับเพื่อนอยู่แล้วล่ะคนที่ร้องอะแต่ว่าภาพมันต้อง sync ไงแต่หมายถึงว่า accent มันอาจจะไม่ใช่อย่างนี้มันจะได้แค่แบบ
นั่นแหละ อืมอาจจะ
มันต้องซ้อมมันต้องซ้อมแหละ แต่รู้ถูกแล้วล่ะที่หนูคิดแล้วถูกแล้ว
ตอนแรกลองเต้นเต็มแล้วแบบ
ไม่ได้ไม่ได้แต่เวลาฝึกให้ฝึกเต้นเต็ม
เสียง
เพื่อว่า
ๆไปนอนห้องใดเลย
ใครลองอะ
มุก
ถูกแล้วนี่
อันนี้ซิปซิปตอนแรก
ตอนแรกหนูอยู่ฝั่งหนูเพิ่งเต้นท่าโซโล่เปิดเสร็จไง
อือฮึ
หนูอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวมันจะมีเวในการเดินแหละ
อือฮึ
แล้วหนูจะมาอยู่ตรงกลาง ทำไม
อันนี้ไม่มีท่าเหรอคะ
Five six seven ขาหนึ่ง ตึ๊บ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 เปลี่ยนขาสอง แค่นั้น เห็นไหมง่ายเนาะดีนะครับห้าหกเจ็ด and ขาหนึ่งสองสี่หก ขาสองสองสามสี่ห้าหกพอ ปูนขามันแคบไปเห็นปะไอ้เมเมไม่ปูนใช่
ครับ
นี่นะเมเมดู เห็นป่ะนี่ขาเราดูแคบถ้าเราเอานี่ออกองศามันก็ดูขาเรากว้างขึ้นโอเคมา อีกทีนะ five six เซช้าช้าไปเหยียบที่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดย้อนขาหนึ่งถูกสี่ หกเจ็ดแปดต่อออกเด้งออก ตึง หนึ่งสองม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 อง ยังเป็นเหมือนเดิมมองมองและสลับที่
ผมอยู่ข้างหน้า
อืมอ่ายืนยืนก่อนยืนก่อน ช่วยช่วยกันจำต่อไปนะ พอทำแล้วครั้งที่สองเสร็จแล้วใช่ไหมครั้งที่สามออก ปึ๊บ ครั้งที่สี่ครั้งครั้งที่สองของการตีแขน อุ้ยถูกไหม อืมโอเคอีกทีนะครับ มาเร็วๆจำเร็วๆนะ
บอก เฮ้ยงง
มา พร้อมห้าหกเจ็ดขาที่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดึงกลับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดออกหนึ่งสองมองมองห้าหกมองมองตึงเป๊ะ เจ๊โอเคขอแค่นี้กับดนตรีมาตั้งแต่แรก ค่อยๆไปนะ อันนี้ไม่แก้แล้วนะ
โหจาน
ส่วนจาน
อย่างยาก
อร่อย
น้ำสักกรึบนึงนี่ผมตื่นเลย
กางขา แขนด้วยปอนดูขาต่อปอนออก ตึง มาช้าห้าหกเจ็ดแอนหนึ่ง สี่ห้า และหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแอนหนึ่งสองมองมอง มองแอน แอน เอลหนึ่งครบแล้ว สองสามสี่โอ้ห้าหกเจ็ดแอน
โอ้โหลืมตลอดเลยอ่ะ
โอเค จำนะ ครั้งแรก ชึบมองมองชึบมองมอง ชึบครั้งที่หนึ่งแล้วนะ ครั้งที่สองหลังจากนั้นเป็นอันนี้หมดเลย ซึ่งสองสามสี่จำนะสี่ปุ๊บทุกคนต้องนับห้าเข้ามาที่ห้าหกเจ็ดย่อตัวเข้าห้าหกเจ็ดแปดย่อ เตียงที่ขึ้นหนึ่งปูนอยู่ฝั่งปูนอยู่ฝั่งนี้ ห้าไม่อยู่กลางห้าหกแอนหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหยียบหน้าหลังปั๊บปั๊บปั๊บตีตีตีตึงปั๊บเล่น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  ลงสูงไป อันนี้อันแรกใช่ไหมพอจะเล่นปุ๊บเอาลงมาเลย ลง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 เดี๋ยวตึ๊ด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 เหยียบเขี่ยปุ๊บ cross cross เหยียบหน้าตี ยิงขึ้น
ไม่ครับอะไรนะ
แค่นี้นะ
อะไรนะ
อ่ะขอตั้งแต่แรกมา
สุดเลย ปึ๊บปึ๊บ
จำจำ โอเค เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว ช้าห้าหกเจ็ด and one ห้าหกเจ็ดแปดและหนึ่ง ห้าหกเจ็ด and หนึ่งสองมองมอง มองข้างหน้า สองสามสี่ and หนึ่งสองออกมาเรียบ